แต่วันนี้ท่าน เปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งตัวเองนะครับจากพระเป็นคน แต่ท่านนั้นไปเปลี่ยน ผลิตภัณฑ์ในความที่ท่านเป็นคนที่ มีศีลมีธรรมเนี่ย ท่านไปลุ่มหลงในกามกามามั่วโลกีหรือว่าอะไรพวกนี้ครับคนก็เริ่มเสื่อมศรัทธา เขาศรัทธาท่านว่าท่านเป็นคนที่มีหลักธรรม แต่ท่านกลับผันตัวเป็นศิลปิน ผมนึกเล่าให้ฟัง ว่ามหาเนี่ย กำลังเดินผิดละ แต่มันก็ยังไม่สายนะครับที่ยังจะ ปรับนะ แต่ก็ไม่รู้ถลำไปไกลขนาดไหนนะครับ วันนี้นะครับลองคิดดูนะว่า เรื่องหนึ่งอะที่วันนี้ น่าจะหนัก คือการไปซื้อที่สปก.ผมบอกว่าพอมีพระสองคนเนี่ยพูดแล้วแม่งมีคนฟังเยอะเนี่ยก็ดีนะ แล้วพระก็พูดไม่ได้พูดอะไรสอนคนที่ทำชั่วทำอะไรก็สอนคนให้ทำดีให้เข้าใจธรรมะเนี่ยผมก็ถึงว่าเถียงแทนไงว่าไอ้ เหี้ยมึงสวดอยู่วัด แม่งไม่มีใครฟังแต่มีพระหนุ่มสององค์แม่ง เทศผ่านโลกออนไลน์คนดูเป็นแสนแล้วแม่งก็ดีดิไปว่าพระมาทำไม อ้าวจบไป แต่พอวันหนึ่งนะ พระ ประกาศศึกไอ้เหี้ยกูงานเข้าแล้ว นะ งานเข้าแล้วเพราะอะไร เพราะว่าสองคนนี้มีชื่อเสียงเพราะความเป็นพระ แต่ไม่รู้เหตุอะไรดลใจให้สึกนะ อาจจะมั่นใจในตัวเองว่าเป็นพระและมีชื่อเสียงพอสมควรแล้วก็สึกอ่ะสึกก็สึก ถ้าอยู่เป็นพระแล้วมันอึดอัดก็ไม่ว่ากัน ก็สึกไป นะครับ ก็ แอบเอาใจช่วยนะว่า น่าจะได้รับความนิยมอยู่นะแต่ไม่นี่ครับ สึกไปแล้วเนี่ย ความเป็นพระไม่เหลือเลยนะ ใช่ไหม ผมนึงเลยยกตัวอย่างว่าก็เหมือนอาหารหมาผมเนี่ย นะครับ อาหารหมาผมได้รับความนิยม นะครับ นะเพราะว่ามันเป็นอาหารหมา วันหนึ่ง ผมก็ จะเอาอาหารหมาเนี่ยมาเปลี่ยนถุงแล้วบอกว่าเป็นอาหารแมวเนี่ยมันได้ไหม มันได้ป่ะครับ หมาก็หมาแมวก็แมวนะไม่เหมือนกันนะ เหมือนกันครับ วันนี้นะท่านเป็นพระนะครับ แล้วท่านสึกออกมานะครับท่านก็เปลี่ยนแค่เครื่องแบบคลุมกายนะครับ แต่เนื้อแท้ของท่านนะครับ ยังเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม ยังเป็นปราชญ์ ทางศาสนาเนี่ย เพียงแต่ท่านอาจจะเปลี่ยนแพคเกจจิ้งเหมือนอาหารหมาผมนึงเปลี่ยนถุงใหม่ เบื่อแล้วถุงรุ่นเก่าเปลี่ยนถุงรุ่นใหม่แต่เนื้อแท้ของอาหารก็คือยังสำหรับเลี้ยงหมาอยู่ดี นะครับ มันก็ยังขายได้มันจะขายดีกว่าเดิมด้วย ถ้าเกิดฉลากหีบห่อมันสวยงามใช่ไหมครับแต่ว่าคุณภาพ มันไม่ได้ด้อยลง แต่วันนี้ท่าน เปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งตัวเองนะจากพระเป็นคน แต่ท่านนั้นไปเปลี่ยน ผลิตภัณฑ์ในความที่ท่านเป็นคนที่ มีศีลมีธรรมเนี่ย ท่านไปลุ่มหลงในกามกามามั่วโลกีหรือว่าอะไรพวกนี้ครับคนก็เริ่มเสื่อมศรัทธา เขาศรัทธาท่านว่าท่านเป็นคนที่มีหลักธรรม แต่ท่านกลับผันตัวเป็นศิลปิน ใช่ไหมครับมันก็เลยวันนี้ความเสื่อมก็เลยบังเกิด นะไอ้ความที่คุณเป็นสินค้า ที่เป็นพระมันไม่มีเหลือแล้ว ท่านก้าวออกจาก จุดที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวเอง นะ ผมทำอาหารหมาเนี่ยอาหารหมาผมขายดีมากเลย วันหนึ่งแม่ง กูอยากจะเจาะตลาดแมวกลัวอาหารหมากูไปขายเป็นอาหารแมวชิบหายไหม แมวกินเข้าไปโรคไตแดกใช่ไหมหรือว่ากินเข้าไปแม่งขนเป็นก้อนกินเข้าไปแล้วแม่งเกิดอาการป่วย เพราะหมากับแมวนี่กินอาหารไม่เหมือนกัน นะครับ เหมือนกันเลยนะวันนี้ท่านเป็นพระนะ วันหนึ่งท่านสึกออกจากพระแล้วท่านโยนทุกอย่างทิ้งหมดเลย กระโดดไปเป็นศิลปิน กระโดดไปเป็นนักธุรกิจ ถามเนี่ยมันจะรอดไหม ท่านกำลังทิ้งจุดที่แข็งที่สุดของตัวเองนะก็คือความเป็นพระรุ่นใหม่ เป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม เป็นปราชญ์ทางศาสนา นะครับ ผมก็แค่เลยยกตัวอย่างเรื่องอาหารหมานั่นเองว่า เราจะเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับแต่อย่าเปลี่ยนเนื้อแท้หรือตัวตนของเรานะครับ ยิ่งมีข่าวเท่ากับยิ่งดังผมว่ายิ่งพังนะครับ มหาไพวันนะครับ ก็พังไปแล้วหนึ่งคนนะ ถึงแม้ว่าจะ ได้รับความเห็นใจนะครับ กรณีน้าเน็กนะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ความนิยมในตัวท่านมหาไพวันจะขึ้นกลับมานะ ใช่ไหมวันนี้มหาไพวันก็เงียบหายจาก โลกไปเหมือนกัน วันนี้มหาสมปองนะครับรู้ว่ามหาสมปองมีปัญหากับใคร เจ้าของทีวีพูนะครับ คนที่มีอิทธิพลมากกับวงการบันเทิงนะครับ จะบอกให้ นะพี่ติ๋มเนี่ยนะครับเขาคือเจ้าของทีวีพู นะครับเขาอยู่ในวงการบันเทิง คุณรู้ป่ะสมัยก่อนทีวีพูจัดงานที่นะ ดาราทุกคนต้องมา วันครบลงครบรอบ ทีวีทุกช่องดาราทุกคนนะ ต้องมานะครับ นะนี่คือความยิ่งใหญ่ของพี่ติ๋มนะ เขาเป็นเจ้าของทีวีพูนะ แล้ววันนี้มหาสมปองกระโดดเข้าไปในวงการบันเทิงนะ แล้วเดินไปมีปัญหากับคนที่มีอิทธิพลกับวงการบันเทิงขนาดนี้มึงจะรอดไหมวะ <laughs> นี่เราให้ฟังเฉยๆนะครับ ผมรู้จักดี นะครับ สมัยก่อนนี่ความยิ่งใหญ่นะพี่ติ๋มพี่ต้อยเนี่ยมันโอ้โหนะ ในการจัดงานเกี่ยววงการบันเทิงทั้งหลายแหล่เนี่ย การเขียนข่าวดาราเนี่ย ถ้าทีวีพูเล่นใครเนี่ยก็ตายเหมือนกันนะเชียร์ใครก็เกิดนะครับ นะเขามีอิทธิพลมากนะครับ ยิ่งสมัยก่อนนะยุคก่อนที่จะเป็นโลกโซเชียลนี่นะครับ ถ้าในเรื่องของดารานี่นะครับ วงการบันเทิงในทีวีพูนี่มันสุดยอด วิเคราะห์เจาะลึกเหมือนเมื่อไปนอนอยู่ใต้เตียงดารานะใช่ไหม ดังนั้นวันนี้นะครับ ผมนึงเล่าให้ฟัง ว่ามหาเนี่ย กำลังเดินผิดละ แต่มันก็ยังไม่สายนะครับที่ยังจะ ปรับนะ แต่ก็ไม่รู้ถลำไปไกลขนาดไหนนะครับ วันนี้นะครับลองคิดดูนะว่า เรื่องหนึ่งอะที่วันนี้ น่าจะหนัก คือการไปซื้อที่สปก.นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับถ้าผมเป็นประธานมูลนิธินะ ผมได้เงินบริจาคเข้ามาในมูลนิธิ แล้วผมเอาเงินในมูลนิธิไปช่วยญาติพี่น้องผม ไปสร้างบ้านในญาติพี่น้องผม คุณว่าประชาชนจะรับได้ไหม นะ ตอนที่มหาสมปองเป็นพระเนี่ย คนทำบุญแล้วเขาไม่ค่อยสนหรอกครับ ว่าพระนั้นจะเอาเงินไปทำอะไร ใช่ไหมเพราะความเป็นพระไง แล้วคนที่ว่าทำบุญแล้วก็จบก็แล้วกันนะ ไม่เคยถามด้วยนะพระบางองค์มีเงินเป็นพันๆล้านนะ ไม่มีใครสนใจเราพระได้เงินมาพระจะเงินไปทำอะไรบ้างนะ แต่วันที่เสื่อมนะ คนแม่งคุยชิบหายตอนนี้ แล้วยิ่งรู้ว่าตอนเป็นพระเนี่ย เอาเงินไป ซื้อที่ซื้อทางเนี่ย ใช่ไหมครับ สถานภาพความเป็นพระเนี่ยไม่ค่อยถูกตรวจสอบแล้วครับ น้อยมากแล้ว ถ้าไม่มีข่าวเฉานะ พระองค์นั้นจะมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่มีใครสนใจไม่ค่อยมีใครเป็นพระบางองค์มีเงินเป็นพันๆล้าน แต่เพราะว่าความเป็นพระไง ผมก็เลยไม่ค่อยสนใจนะแต่วันนี้นะ ท่านไม่ได้เป็นพระแล้วเนี่ยแล้วก็ยังมีข่าวว่าเอาเงิน มีฐานะดีเอาเงินไป ซื้อที่ซื้อทาง สร้างบ้านสร้างช่องสร้างอาณาจักร กูว่างานนี้เละแน่ พี่ศรีกูคงไม่ปล่อยไว้นะ วิบากกรรมไม่จบนะเนี่ยจะบอกให้ ถ้าพี่ศรีเล่นต่อเนี่ยกูว่างานนี้ เหนื่อย นะครับ ไปขอโทษได้เอาไปขอโทษก็ได้พี่ติ๋มเขาก็ให้อภัยอยู่แล้วแหละ เพราะดาราหลายคนมีปัญหา ประพฤติตัวไม่ดีก็ถือกระเช้าไปขอโทษแกก็